โอ้สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านครับ ป้าเบิ่งดู ขณะนี้เวลาสองทุ่มครึ่ง คนนี่เต็มสนามฟุตบอลนี่นะครับ งานนี่โอ้เกิดพอดเปิดเปิดฤดูกาล ดูแล้วครับ อันนี้ทีมงานเจ้าภาพครับ พี่น้อง หืม ไม่ใช่บอกไอ้ภพ บอกบอกภพ อันนี้รถเจ้าภาพครับคุณพ่อเจ้าภาพ
คือในงาน
บุญมหากฐินส่วนตัวครับ
คุณแม่เจ้าภาพครับ
อุทิศแด่คุณปู่แสน
ว่าเป็นหยังคือเลือกจ้างของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
และคุณย่า
พอพอได้ยินว่าสาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นที่นิยมของเราแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็ชอบในตัวของ
อันนี้เราเจ้าภาพครับพี่น้อง มาหาแอดมินมันกำลังสัมภาษณ์อยู่
ชอบใน เล่นของเขาทั้งชุดเลยค่ะแล้วก็แค่เห็นเวทีวันนี้ก็คิดว่าอลังการสุดๆแล้วค่ะ
เป็นป้ายแข็งสีเสียงแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อบอุ่นบ่ครับเป็นพี่น้องหลาย
ว่าไง สุดยอดเลยค่ะ
เบิ่งพี่น้องเฮาครับเต็มแล้วครับ อำเภอโนนสังนะครับพี่น้องมื้อนี้ เวทีเฮากับระบบเสร็จบ่แล้วครับ sound check บ่แล้ว เหลือแต่ว่าสิ เล่นแล้วครับเพราะว่าหยังตรงนี้ก็ sound check แล้วระบบก็เตรียมพร้อมบ่แล้วครับเหลือแต่ท่าน ประธานในเวทีหรือว่าเจ้าภาพครับ
มาถึง ตอนนี้แล้ว
ท่านเจ้าหน้าที่ ก็สิเป็น
ความ
พิธีการกล่าวเปิดครับ
กับพี่น้อง เอฟ ซี หลายปานนี้นะครับ มื้ออื่นถือว่าได้เป็นที่ทีมงานนะครับเนาะ
ดูแล้วครับ อันนี้คุณพ่อเจ้าภาพ
บ่จังไดจักหน่อย
บุญพระมหากฐิน
อยาก จังได เกี่ยวกับงานครับ
อันนี้ประมาณท่านรองผู้กำกับครับ
ฮักแบบบ่มีข้อแม้ คำเดียวสั้นๆรักแบบไม่มีข้อแม้อ๋อผมเห็นได้เห็นทางทีมงานของทั้งคนเป็นมาจากประเทศไหนครับ
เรามาจากสหรัฐ
มาจากสหรัฐอเมริกานะครับ
ทำงานสหรัฐ
ฮัลโหล สหรัฐอเมริกามาแต่ไกลนะครับเนาะ
เอาเลย
สุดยอดครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
มหากำลังสัมผัส
อ่านะครับเนาะ
ท่านพ่อเจ้าภาพครับ
ทีมงาน สลายเป็นแพงของเรานะครับเนาะ มี
บุญมหากฐินสวัสดีครับ
ครับความหนาครับ
คุณปู่เสนคุณย่านุ่นแม่นบ่ คุณปู่เสนคุณย่านุ่นตัวเนาะ
สุดยอดครับตอนนี้แน่นสนามแล้วพี่น้อง
โอ้คนเลย คนพี่น้องเขาเต็มสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สองมือสามมือมานี่อบอุ่นแห้งครับกับทีมงานสาวน้อย
พี่น้องเต็มสนามนะครับเบิ่ง อีกน้อยบ่เกินสามทุ่มครึ่งครับหรือว่าสามทุ่มเนี่ยก็สิเล่นแล้วครับเจ้าน้อย พี่น้องเฮาตอนนี้มาเต็มแล้วครับเต็มทุกอัตราศึกเดี๋ยวข้างนอกกันบ่แม่นหน่อย ครับทางปีกับเวลากิจกรรมของกะทิอร่อยดี ของผู้สนับสนุน ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้แหละครับฤดูกาลหกเจ็ดหกแปด ครับ อ๋อเพิ่นเขาแถวเอาไอติมกะทิกะทิอร่อยดี ต้องพี่น้องรอบนอกครับเต็มอยู่ ผมมีคนมองที่เห็นอันนี้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัย อ๋อครับมีแต่ฝูงชน ม่วนมหาประชาชนเลยครับเมื่อนี้ เป็นหมื่นครับพอซื้อแต่ข้างนอกกับท่านในบ้าอยู่ เตรียมอยู่พุ่นเพิ่นลังมาลังมา เพิ่งพี่น้อง เพิ่งนะพี่อันนี้หน้าประตูนะครับฟังสภ.โนนสังครับ ลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเจ้าสนามก็ติดเต็มแล้วครับ ไป เออถูก พี่น้องแต่ว่าความพร้อมเฮาตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เหลือแต่สิเล่นแล้วครับประธานพิธี หรือว่าเจ้าภาพกล่าวเปิดงานแล้วครับ ครับ เบิ่งครับอันนี้ภาพ ด้านข้าง บ้านภาพด้านหน้าเนาะมันนี่ด้านข้างของครับร้านค้าร้านขายนี่ โอ้ อย่าวางสิ่งกันเป็นร้อยล้านครับ ร้อยร้าน พี่น้องท่าพี่ อันนี้ภาพมุมไกลครับ เบิร์นทีมงานเอาเข้าบ้านครับ โอ้พี่น้องอบอุ่นครับปุ่นนะ เลยห่านมิดไปแล้วนะครับ จุคนอีกประมาณหาพันคนครับอยู่นี่ ตอนนี้พี่น้องเบิ้ง อ๋อถูก สุดลูกหูลูกตาครับลานสนามหรือว่าลานกิจกรรมของหนาอำเภอหรือว่าหนาสภ อำเภอโนนสังนะครับเต็มเลย พอต้องมีหม่องสิอยู่ครับ อบอุ่นครับในรอบสามสี่หมื่นมานี่พี่น้องเพราะว่าอย่าง ตลอด พี่น้อง เอฟ ซี หลายตลอด นะครับคุณ สุดลูกหูลูกตาครับ พี่น้องพูด บูบวาบบูบวาบ หลังจากที่พักแรมมื้อนึงเราก็สิเดินทางไปทำการแสดงอยู่อำเภอภูเขียวครับจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็สิกลับมาโซนนี้อีกมื้อนึงครับขอนแก่นอุบลรัตน์นี่ครับ พี่น้องก็รอชมรอเชียร์ผลงานได้ตามใจเลยครับเพราะว่าโซนนี้ปีนี้ขอนแก่นหลายครับ อุบลรัตน์แล้วก็สิกลับไปขอนแก่นอีกมื้อนึงครับบ้านเป็ด หลังจากนั้นก็สิข้ามไปพู้นได้ยินว่า เดี๋ยวนี้มีเพชรบูรณ์ครับบ้าน เพชรละครอำเภอหนองไผ่ครับ บรรยากาศรอบงาน ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศรอบงานครับ เราพร้อมจะทุกระบบแล้ว เบิ่งครับ มื้อนี้ฟังเดียวนะครับอีกอย่างอีกฟังหนึ่งคือสิบ่ไหวดอก ให้แอดมินหรือว่าพวกเพจเพิ่นเพิ่น ลงครับ ลุงต่างประเทศโอ้ ฝรั่งก็มาเบิ่ง
ยางออมมาดีครับว่าพอพออำนาจเลยนะ
พี่น้องเอามา พ้อกันอีกแล้ววันนี้ <laughs> ถ้าได้เบิดจะบ่คลิปไม่บ่
ยางวนไปวนมาพอกัน บอครับอ่อนแล้วครับนี่
<laughs> เอาตามกันตามกันไปกันมากครับหากินพ้อกันแล้ว
เอาครับ
ขอบคุณนะครับเอาพี่น้อง น่าในคลิปนี้นะอย่าไว้ทำนี่ครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับฝากที่ตามช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไปเนี่ย มาถ่ายบรรยากาศรอบงานรอบหยังไงเบิ่งครับตอนแรงๆ หลังจากตอนนี้ที่มีเวลาเนี่ยแหละครับ กันงานมาอยู่ เอาพี่น้องครับ มีความสุขในการรับชมรับเชียร์ครับมื้อแลงสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูเจอกันไหมครับ